เนี่ยัอขอดรันแร่านะครับมาคำไปแล้วมาเยอะครับแต่ไม่เห็นทำไมบานเข้าใจนี่คือผมโต ใครก็เอาดูโด์มาด้วยรึนี่ไม่สูงแต่ว่ากับบางกินมากิ๋องครับเราพักกันจิงอครับเดี๋ยวก่